สนับสนุนโดยไดนากูต้าเพื่อนที่รู้ใจของผู้หญิง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินซูบิวพลัสปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือด คลอโรฟิลพลังงานสเกล่าเข้มข้นปรับสมดุลระบบเลือด กาแฟปรุงสำเร็จรูป Miracle Energy Coffee กาแฟสำหรับท่านชาย และแผ่นไมโครนาโนพิชิตคราบฝังแน่น Amazing Sponge ฟองน้ำมหัศจรรย์นาโนเทคโนโลยี สนใจสินค้าในเครือบริษัท Yes We Can Do Enterprise จำกัด ภายใต้สัญลักษณ์ คุณเขียวของแท้ โทร 087 930 7822 086 027 1944 ID Line 087 930 7822
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับพี่ตี
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับพี่จีวรครับผม
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตร
เกษตร 555 ปลดหนี้ชี้ช่องรวยครับผม
555 ปลดหนี้ชี้ช่องรวยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ ครับผม
ข้างหลังมองไปคร่าวๆ
ครับ
หลายคนอาจจะบอกว่า ดอกอัญชันต้นอัญชันไม่ใช่
ไม่ใช่
มองไปฝั่งนี้คร่าวๆอาจจะว่าถั่วยาวถั่ว
ไม่ใช่
เขียว
ไม่ใช
ไม่ใช่นะฮะนี่คือเขาเรียกว่าหมามุ้ยอินเดีย
่ โอ้โห
ตอนนี้ฮะกำลังเป็นพืชเศรษฐกิจ
ตัวใหม่
นะฮะตัวใหม่นะฮะกิโลละประมาณ 250-300 บาทกำลังเป็นที่นิยมในเมืองไทย
ครับผม
นะครับมาดูซิว่าหมามุ้ยเนี่ยแค่ชื่อเนี่ยขนลุกเลยจะคันหรือเปล่าแต่พี่เขาบอกว่าไม่คันจะเป็นอย่างไรน่าสนใจและอีกอย่างก็คือถั่วดาวอินคา
ครับผม ใช่ ไม่เอา ครับ ตัวดาวอินคาด้วย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจที่สำคัญครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของสวนกันนะฮะด้านโน้นกันเลยครับผมไป
ครับผม ใช่ครับ ครับไป
เอาละครับตอนนี้อยู่กับพี่สวนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่สวยครับสวัสดีครับ
แล้วก็พี่ๆทุกคนนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับผมแล้วพี่อะไรครับผมนี่พี่สนิทนะครับพี่อะไรครับผม
จรูนครับ
พี่จรูนนะเอาละครับพี่สวนครับ
จรูนครับผม
ค่ะ
ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ ไม่ใช่ดอกอัญชัน ไม่ใช่ถั่วเขียวถั่วฝักยาวไม่ใช่อันนี้คือ
หมามุ้ยอินเดีย
หมามุ้ยอินเดียโอ้โห ไม่เป็นไรผมเตรียมคารามายมาคันรถหนึ่ง ขอความรู้ว่าหมามุ้ยพันธุ์อินเดีย
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาในเมืองไทยแบบไหนยังไงมาทำไมรู้จักถึงมาปลูกกัน
เข้ามาเมืองไทยอ๋อ
ครับผม
พอดีด็อกเตอร์สมบูรณ์เขา
ครับ
เอาเมล็ดพันธุ์มาให้ปลูกอะจ้ะจ้ะค่ะเป็นค่ะ
อ๋อก็คือมาให้เกษตรกรใช่ปะ ครับผม
เป็นพืชส่งออก
อ๋อครับผมก็คือว่าเอามาให้เพื่อปลูกแล้วก็กำลังบอกว่าปลูกแล้วมีที่รองรับก็คือจัดจำหน่ายพร้อม
จ้ะ
ใช่ไหมอ่ะ
เขาด็อกเตอร์เขารับซื้อด้วย
อ๋อเหรอฮะครับผมหมามุ้ยอินเดีย
ค่ะ
กิโลหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับพี่เฉลี่ยแล้ว
ตอนนี้
กิโลหนึ่ง ก็ทำสัญญากันก็รับประกันอยู่ที่กิโลละ100แต่ช่วงนี้เขาซื้ออยู่ที่250 บาท
โอ้โหนะฮะไม่ใช่เล่นเลยนะก็คือว่ากระเทาะเม็ดตากแห้งแล้วก็ส่งให้ด็อกเตอร์เขาไปทำอะไรได้บ้างอ่ะเอาตรงนี้ก่อนคุยกันตรงนี้ก่อนหมามุ้ยไปทำอะไรได้บ้าง
จ้ะ จ้ะ ก็ ทำเป็นพืชสมุนไพรเป็นยาบำรุงร่างกาย
โอ้โห
ของท่านชายค่ะ
เป็นพืชเศรษฐกิจสำหรับไปทำสุขภาพท่านชาย
ค่ะ
นะครับใครที่ไม่แข็งแรง ป๋าแต่ปิ๊บดังไหม
ผู้หญิงก็
ยังไม่ดังเท่าไหร่
ยังไม่ดังเท่าไหร่ผู้หญิง
แม่บ้านก็ทานได้สำหรับคนที่มีบุตรยากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอ้แสดงว่ามันช่วยได้เยอะ
จ้ะ
อันนี้น่าสนใจคุณผู้ชมกำลังบอกว่าประสิทธิภาพของเขาไปได้หมดเลยนะครับผมปลูกยากไหมครับอ่ะพี่สวนครับอธิบายนิดนึงท่านดรให้เมล็ดมาหรือให้
ไม่ยากจ้ะ ให้เมล็ดมา
เป็นหน่อ ให้เมล็ดมาอะยังไงต่อครับผม
เพาะเมล็ดเองก็
ครับผมปลูกนานหรือยัง
อันนี้ประมาณเดือนครึ่ง
แต่เคยปลูกมากี่ปีแล้วครับ
ต้นนี้ เพิ่งเริ่มครั้งแรกจ้ะ
อ๋อเพิ่งเริ่มใช่ไหมนะครับผมให้เมล็ดมาแล้วท่านบอกว่ายังไงบ้าง
ก็มาทำการเพาะ10 วันแล้วก็ลงหลุมได้เลย
ครับผม
จ้ะ
ทีนี้กำลังจะบอกว่าพี่เนี่ยนำนะฮะหมามุ้ยอีนเดียมาใช้กับคุณเขียวของเราใช่ไหม
ค่ะ
วิธีการใช้ยังไงครับพี่
วิธีการใช้ก็15 วันฉีดครั้งหนึ่ง
อ๋อก็คือผสม 15วันฉีดใช่ไหมแต่ยังไม่ได้แช่มันยังไม่ได้แช่เมล็ดใช่ไหม
เมล็ดเขามีน้ำยาแช่เร่งรากของด็อกเตอร์เขาจัดมาให้อะจ้ะแต่ว่า
อ๋อให้ อ๋อก็คือว่าให้ทำตามเขาแต่พอคุณลงดินแล้วนี่ก็อยู่ที่เราว่าเราจะใช้อะไรที่ปลอดสารพิษสาร
ก็
ใช่
เคมีก็เลยเลือกใช้คุณเขียว
จ้ะ 15 วันก็ฉีดที
15วันฉีดทีเป็นไงครับพี่ฉีดแล้วเป็นไง
ฉีดก็โอเคแล้วจ้ะก็
ครับผมอย่างที่เห็นนะอันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
ดก ตัวนี้เดือน
เดือนกว่า
1 เดือนนะโหก็ไปเร็วเหมือนกันนะ1 เดือนนี่
ประมาณเดือนครึ่งประมา ณเดือนครึ่งอะจ้ะ
นะครับก็คือนี่คือ1ต้นใช่ไหมฮะ
เริ่มเป็นดอก จ้ะ
แล้วมีฝักแล้วก็มี
มีฝักเล็ก
อ๋อนี่โอ้โหมีฝักแล้วนะ1ต้นอ๋อพี่ใช้ระบบน้ำหยดเนาะ
จ้ะ
นะครับนะครับพี่เขาใช้ระบบน้ำหยดนะอันนี้ต้นคือ1เดือนนะโอ้โหใหญ่นะเนี่ยใช้คุณเขียวฉีดนะครับฉีดกี่ครั้งแล้วพี่อันนี้2ได้ไหม
แรงมันแรง
2 ครั้งไปแล้ว
2 ครั้งนะครับฉีดแล้วมันเป็นยังไงพี่ยอดออกไงหรือว่ายังไงหูแต่ดกมากเลยนะ
ก็งามจะแตกยอด
ยอดมันเดินเร็ว
อ๋อก็คือกำลังบอกว่ามันอีเขียวคือทำให้แตกยอดต่างๆและดอกนะอันนี้คือดอกนะ
มันถอดยอดเร็วขึ้น
จ้ะ
คุณผู้ชมนะ
ถือว่าดอกดก
ดอกดกนะป๋าดมมาช่วยกันวิเคราะห์ดูนะครับ
ถือว่าดอกดก
เนี่ยดอกดกมากเลยนะ
ดอกดก
ดอกเสร็จแล้วยังไงพี่มันจะเป็น
ต่อไปก็ติดฝัก
เมล็ด ติดฝักอย่างนี้ใช่ป่ะครับผมอ๋อไม่คันนะพี่นะ
ตอนนี้เริ่มติดฝั
ไม่ทันสัมผัส
อ๋อนะฮะ
กดาบแล้วเตอเจเตอ
ได้
จับได้จับได้
ติดฝักดาบอะไร
อ๋อนี่เล็กๆอันนี้
ฝักเล็ก
คือจากดอกนี่นะฮะดอกสีม่วงนะไม่ใช่ดอกอัญชันนะปึ๊บ
จ้ะ ก็ไปเป็นฝักเล็ก
ก็เป็นฝักเล็กนะอันนี้คือดอกอ๋อหุ้ยดกนะเนี่ย
ดก
หุ้ยสังเกตคุณผู้ชมฮะเนี่ยมีทุกจุดเลยเห็นไหมแต่ยังไม่ออกเต็มที่นะพี่นะเห็นไหม
ยัง
จ้ะ
โอ้ดูฮะนี่ฮะแต่ละจุดนี่จุดหนึ่งก็จะได้พุ่มใหญ่ๆโอ้โหจุดหนึ่งก็หนึ่งดอกคือหนึ่งผล
จ้ะ
ประมาณ7ชุดละ7ต้นหนึ่งก็ประมาณเป็นร้อยได้
เป็นร้อย
เป็นร้อยนะเอานึกถือว่าโอเคไหมพี่ถือว่าโอเคไหมพี่ชุดหนึ่งขึ้นเป็นร้อยเลยนะ
จ้ะ
โอ้โหนะ
ไปตรงรุ่นใหญ่มันก็ได้จ้ะ
ได้อันนี้คือจะให้ความรู้คุณผู้ชมนะเพราะว่าอย่างที่
จ้ะ
รุ่นเดือน
บอกนะฮะเราจะให้ความรู้ว่าวิธีการปลูกนะก็คือง่ายๆแหละ
ง่ายๆ
ปลูกดูแลและใช้คุณเขียวฉีดไม่ต้องใช้อะไรเลย
จ้ะ
แล้วมันดูแลง่ายนะ
ก็ วิธีการฉีดก็ฉีดลงดินด้วยฉีดใบด้วย
ง่าย
อ๋อบำรุงดินให้ดินร่วนซุยเห็นไหม
มัน จะทำให้ดินร่วนซุย
ไอ้ดินด้วยซุย
เนี่ยป๋าชัดเจนนะ
ของเรามันจะได้ดินด้วยไง
นะแล้วก็ชาร์จขึ้นไปโอ้โหดูชุดนี้ดูชุดนี้ฮะ โอ้ นะโอ้10ขึ้นฮะ
อันนี้ลงมาก็ได้จะได้ถ่ายชัดๆ
ครับ นะครับ อันนี้คือแบบว่าโอ้โหสวยสวยสวยมันก็จะแตกแต่กำลังจะบอกว่าไอ้ผู้ที่ออกมาเนี่ยมันก็จะพร้อมเป็นเมล็ดพร้อมดอกเป็นดอก
จ้ะ
ได้เลยนะ
จะออกตามข้อ
มันจะออกตามข้อ
อ๋อโอเคเข้าใจละ
จะมีดอกทุกข้อ
อ๋อนี่ไง
จ้ะ
เนี่ยฮะดูดิฮะแสดงว่าต้นหนึ่งผมว่ามี30-40ขึ้นเป็นชุดนะหมายถึงว่าเป็นข้ออย่างเงี้ยมีแน่ๆ โอ้โหฮะคุณผู้ชมนี่คือ1 เดือนกว่าๆเนาะ ก็เป็นตามนี้อ่ะเดินไปให้เห็นความแตกต่าง
ตามอายุตามอายุ
ตามไปอยู่ฮะตามไปฮะ
แปลง
จริงๆเขากินผลสดได้ไหม
ได้จ้ะ
ได้ด้วยเหรออันนี้คือชุด1 เดือนนะพี่ปลูกประมาณกี่ไร่พี่ ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ3 ไร่
3 ไร่นะอันนี้กี่เดือนละ
อันนี้กันไล่ๆกันแหละ
ไล่ๆกันมานะโอ้โหอันนี้เริ่มตีฝักแล้วเห็นไหม
ประมาณ
อันนี้ฝักดกละ
เนี่ย
โอ้
แปลงนี้จะ2 เดือน
นะครับผมเอาแล้วครับผม
มา ดูแป้ง2 เดือนไปดูแป้ง2 เดือนหน่อยฝักเป็นฝักยัง
1 เดือน
พอใจ
ฝักใหญ่แล้ว
บางต้นเป็นดอกนะบางต้นแทงฝักเล็กๆนะพี่นะอันนี้2 เดือนมาโอ้โหฮะ
2 เดือน
พวกเราความแตกต่างคือเขียวขึ้นสูงขึ้นนะ
นะ พุ่ม
ครับครับ
และสูงขึ้นพุ่มใหญ่
จะใหญ่ขึ้น
พุ่มใหญ่ขึ้นมาดูฝักมาดูฝัก
ขึ้นมาดูเมล็ด
ที่
พึ่งเข็นหมามุ้ยอีนเดียฮะอุ้ยพระเจ้า
นี่ดูนี่มันเป็นพวงไปหมดแล้ว
อุ้ยตายละพี่จับได้ไหมไม่คันเหรอพี่
ไม่คันจ้ะจับได้ไม่เป็นไร
โอ้
เฮ้ยมันมีขนมา
ขนอ่อนๆเอง
ขนนอนๆฮะ
จ้ะ
สาวๆ
ขนนอนๆน่ะโอ้แน่แน่แน่ผู้ชาย
คนนั้น
นิสัย
นิสัย
ดูฮะดูฮะ
นี่
เราค่อยๆแหวกดูโอ้ดกนะ
โอ้โห แบกดูเจอคนหนึ่ง
แบกดูแล้ว
โอ้นะแต่อันนี้ก็ยังมีดอกอยู่ก็ยังมีขึ้นได้
แบกดูแล้วขนอ่อนนะ
ยังขึ้นเป็นดอกอยู่เรื่อย
เรื่อยๆนะ อันนี้ฉีดก็ฉีด2 เดือนก็เป็น4 ครั้งป่ะพี่
จ้ะ
นะก็คือ15 วันฉีดทีนะเห็นภาพนะ
5 วันฉีดที
ไอ้ข้างหน้านี่ก็ใช่เหรอ
ไอ้นั้นถั่ว
อ๋อถั่ว
เล็บมือนาง
อ๋อฮะ
ถั่วเล็บมือนาง
ถั่วเล็บมีนางอีกอย่างฮะไม่เคยเห็นนะ
ที่เขาไปทำขนมมาจ้ะ
อ๋อเหรอฮะโอ้โหคุณผู้ชมฮะดูฮะโอ้โห
แดงๆเล็ก
นี่มาดูพวงนี้เนี่ย
โอ้คุณผู้ชมนะเนี่ยให้เห็นนะ
ๆอันนี้อายุมากกว่า
โอ้เนี่ยนี่ให้ดูแบบว่าให้เห็นเลย
นี่เพิ่ง2 เดือน
โอ้โห
อันนี้2 เดือนอันนี้มามุ้ย2
โอ้
เดือน
นะครับผมนี่คือไม่คันฮะโอ้โหเม็ดใหญ่มาก
เม็ดใหญ่
ดูไหมต้องดูอย่างนี้นะมันจะเห็นนะเห็นนะ เป็นชุดเป็นชุดเล็กบ้างใหญ่บ้าง2 เดือน
โอ้นี่ดูอย่างนี้มันจะไล่อย่างนี้นะ
โอ้โหดูดิ ฝักใหญ่นี่ป๋า
ใหญ่ใหญ่มาก
ใหญ่มากคุณผู้ชมโอ้โหนี่ครั้งแรกนะครับโอ้นะนี่ฮะ
นี่ 2 เดือน
หมามุ้ยฮะ สุดยอดนะฮะผมโอ้โหนะฮะไปนะครับผม
เนี่ยดู3 เดือนเนี่ย
เอาไปผัดมันถั่วลันเตาลันเตาได้ไหม
เฮ้ยจริงดิ
จริงเปล่าครับ
อ่ะพี่สวนฮะโอ้คุยใหญ่เลยไม่สนใจกล้องหมดเลยอย่าดูไปของแท้นี่ออกนี่อ่ะมา
งั้นก็เมนูเย็นนี้นะ อันเคยเยอะ
อันนี้กี่เดือน
อันนี้กี่เดือน
นะอันนี้3 เดือน
อ่ะ3 เดือนมาโอ้โหดูเม็ด
3 เดือน
โอ้ไล่
ดูฝัก ดูชุด
โอ้โห
นี่มาดูตรงนี้เนี่ย
โอ้ใช่
ฝัก เฮ้ย
โอ้ดูนะ
เฮ้ยมันมะขามเหมือนมะขาม
โอ้เหมือนมะขามเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะเอามาเรื่อยๆดู
โอ้โห
นี่
โอ
โอ้โหดูครับดูครับ
้ นี่ฮะโอ้โหฮะ
แบกดูดิแบกดูโอ้โห
เดี๋ยวข้างแหวกดู โอ้ยเอาภาพนิ่งมาดูมัน
ดู
เฮ้ยมันดำปื๊ดเหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนปลิงเหมือนปลิง
เหมือนปริงเลยดูดิโอ้โห
มันปลิ้งอ่ะโอ้โห
แสดงว่าอย่างนี้คือเปลือกมันบางมากใช่ไหมพี่สวน
จ้ะ
แล้วเม็ดมันหนักไหมครับ ก็น่าจะใช้ได้
ก็โอเคอยู่จ้ะ
โอ้นี่ชุดหนึ่งนี่
เม็ดนะ
เฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ยไม่คันจริงๆเนี่ยดูดิโอ้ดูฮะ
เยอะ
โอ้ยแหมลองแก่นแหวกเก่งมากเลย ขนาดแหวกนะดูฮะชุดหนึ่งชุดหนึ่งนะฮะ นี่ก็เป็นประมาณฉีด6 ครั้งเนาะ
จ้ะ
ขอไปดูข้างในก่อนเดี๋ยวหาว่าข้างนอกสวยอ่ะ
แปลงโน้น
ขอเจาะข้างในนิดนึงโอ้มาโอ้โห
อ๋อ เหมือนกันแหละ
พวกเรา
ข้างในยิ่งสวยครับ
โอ้ ยเอาลองแหวกหน่อยโอ้โห
ลองแหวก อาจจะแหวกให้ดู
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โน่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 
โอ้พระเจ้า
ยิ่งดูยิ่งเพลิน
โอ้ตายละ ไม่น่าเชื่อนะหมามุ้ยที่เรากลัวคันแต่พอดูมาดูหมามุ้ยสวนพี่สวนแล้วก็โอ้โหยิ่งดูยิ่งมันฮะน่าสนใจจริงๆโอ้โหนะฮะ
ดูในนี้มีดำปึ๊ด
โอ้ดูดิโอ้ยโลละ100ขึ้น มีคนปลูกเยอะไหมที่สวนตอนนี้ เริ่มเยอะไหม
ที่อำเภอศรีเทพนี่รู้สึกว่าจะเป็น
อ้าวอำเภอศรีเทพที่นี่ที่เดียวพี่เฉพาะของพี่ป่ะหรือว่า
ค่ะ
ในโซนนี้
ค่ะในโซนเนี้ยมีของเราที่เดียว
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็ต่อไปอำเภอหนองไผ่
อ๋อคือโอ้โหก็คือเริ่มแล้วท่านเริ่มให้กระจายแล้ว
จะด็อกเตอร์เขาจะไป ที่เชียงใหม่ก็มี
ครับ
เชียงใหม่หนองไผ่
แสดงว่ากำลังจะลองว่าพื้นที่ไหนที่เหมาะที่สุดนะแต่นี้ผมว่าโดนนะ
น้อง
หรือว่ามันขึ้นได้หมด
ทุกที่นะครับไอ้พืชอย่างเงี้ย
มะมุยปลูกง่าย
พืชตัวนี้มันปลูกง่าย
มันปลูกง่าย
พี่
มันจะโตเร็ว
ไม่มีโรคไม่มีอะไร
มันง่าย
พี่ไม่ต้องอะไรเลยใช่ไหม ปล่อย
ไม่ค่อยได้ดูแล
ไม่โอ้โหนะท่านแต่ ปกติหมามุ้ยธรรมชาติมันก็ต้องปล่อยนะ
ครับ
อันนี้ก็คือต้องปล่อยเนี่ยอันนี้แต่เราดูแลดีหน่อยโอ้โหสุดยอดมาก ประมาณกี่ไร่นะพี่
3 ไร่
3 ไร่โอ้ ประมาณนี้เขาช่างเป็นกิโลหรือเป็นตันอย่างเงี้ย
ไปข้างใน
คิดว่าได้กี่ตัน
กิโลมั้งเนี่ย
เป็นกิโลคิดว่าประมาณได้กี่กิโลลองช่วยกันวิเคราะห์จากที่เห็น
ที
พุ่มหนึ่งก็เกือ่บกิโลละ
แต่ที่ข้อมูลมาเขา
ข้อมูลที่ด็อกเตอร์เขาให้มาปลูกก็ไร่หนึ่งก็500 โลขึ้น ถึง
ไร่หนึ่ง
ค่ะ
ต่อครั้ง
500 โล
ต่อครั้ง
ขั้นต่ำ 500
ขั้นต่ำเอาคูณท่านบอกว่าตอนนี้250 บาทนะ
จ้ะ
ลองคูณให้หน่อยสิ3 ไร่ใช่ไหม 1,500 กิโลคูณ250 บาท กี่เดือนเก็บเกี่ยวอะ
5 เดือนจ้ะ
5 เดือนเก็บเกี่ยว
ค่ะ
ก็ไม่ต้องดูอะไรเลยสิ
ฝักแห้งอยู่ตรง
ก็รอให้ฝักแห้งคาต้นอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วค่อยเก็บทีเดียวอย่างนี้ใช่ป่ะ
ก็จะเก็บไล่ๆไปเพราะว่า
อ๋อคือเราจะรู้ว่ามันแห้งแล้วมันเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
รุ่นหลังๆก็มี ฝักจะย่น
อ๋อฝักจะย่นถ้ามีให้ดูเนาะ
มีตรง
เดี๋ยวเราไปดู
ต้นสะเดา
โอ้ลอง หักไม่เกรงใจพี่เขาเลยเหรอ
ไม่เป็นไรก็เนี่ยจับได้ไม่เป็นไร
เหรอนี่ฮะโอ้โห
เอาไปไว้ดู
นะฮะโอ้โหขอบคุณนะพี่ผมจะไปบูชาแล้วเล่นของแล้ววันเนี้ย นี่ฮะ
เล่นของอะ
กินได้ไหมกินสดได้ใช่ไหม
ได้จ้ะ
ได้
ต้องไปต้ม
ต้มกินจะมัน
ต้อง
กับน้ำพริกใช่ไหม
ครับ
ๆได้
กิน
อ่ะ
กินน้ำพริกก็ได้
เล่นเปล่าๆก็ได้
ไหนอ่ะป๋ากินสดให้ดูหน่อย
กินเล่นก็ได้จ้ะ
เดี๋ยวเอาไปต้ม
ต้องเอาไปต้ม
เอาไปต้มนะต้องต้มนะ
ต้องไปต้มก่อน
อ่ะเดี๋ยวเราไปขอพี่เข้าไปนี่ไปมา1 2 3 4 5พอดีอ่ะมากัน10 คนคนละเม็ด
แบ่งกันคนละเม็ด
จะได้ลองเอา
ไปด้วยกัน
ไปดูต่อฮะโอ้โหไปพี่ตรงนั้นมีอะไรอีกฮะป่ะ
ลูกฝักแห้ง
จะดกมากนี่
อันนี้เริ่มแห้งแล้วเนี่ย
นี่คือได้อายุของเขาแล้ว
นี่เริ่มเหี่ยวแล้วเนี่ย
นี่เหี่ยว
ได้
โอ
อย่าไปจับต้น
้
จะย่นฝักจะย่น
ไหนว่ามันแห้งนึกว่ามันตาย
ฝักจะย่น
วิธีการดูว่าได้ไหม ฝักจะเริ่มย่นจากเมื่อกี้ที่เต่งตึง เทียบ
เริ่มแก่เริ่มแก่อันนี้คือ
แก่แล้วก็เหี่ยวตามธรรมชาติ
เหมือน
แก่แล้ว
ช่างช่วงอายุคนเหมือนป๋าดม นะนี่คือซิงซิง
เด็ดมาได้เด็ด
อันนี้ก็เหี่ยวอย่าไปเด็ดป๋าเดี๋ยวเสียผม
เด็ดได้มันแห้งแล้ว
อย่าไปเด็ดเขาเดี๋ยวไปเด็ดเขานี่ฮะเห็นไหม แกะดูเม็ดได้ไหมลองแกะดูเม็ด
เด็ดมาเลยเด็ดมาเลย
ลองดูเอาละครับผมลองแกะดู ครับดูเม็ดมันนะครับเป็นอย่างไรนะโอ้โห
ถือ
กินสดได้แล้วนะป๋า
กินได้
นะฮะแต่ต้องต้มนิดนึงมันยังไม่แห้งเต็มที่ไงอ๋อลองดูฮะ
เม็ดใหญ่มาก
โอ้ยครั้งแรกนะที่เห็นนะเม็ดดำๆเม็ดดำๆ
ครั้งแรกที่หมามุ้ยจับแล้วไม่คัน
คนละเม็ดแบ่งกันคนละเม็ด
เฮ้ย
กินได้
เม็ดใหญ่ด้วยเม็ดนึง
เหมือนถั่วเลย
เหมือนถั่วแดง
ถั่วแดงดำ
เหมือนถั่วแดงถั่วดำไอ้ใหญ่ๆฮะที่เขากินกับไอศครีมนี่ดูดีไหมไอศครีม
ลองชิมให้รสชาติ
อือหือ
ไอศครีมตำแย
นะฮะโอ้นะพี่นะอันนี้อย่างเงี้ยนี่คือต้องรอแห้งกว่านี้อีกมันจะออกเป็นสีม่วงๆไอ้เขาเรียกว่าน้ำตาลแห้งๆนะเหมือนกับเปลือกถั่วทั่วไปนะฮะ
เหมือนถั่วดำเลยไหม
นะ
เหมือนถั่วเลย
ตากแดดแล้วนะ
ตากแดดนิดนึงนะฮะนะโหนี่ก็มีน้ำหนักแล้วเนี่ย
สัก2-3แดดก็ใช้ได้ละ
หนักไหม น้ำหนักมีเหมือนกัน
ครับผมมีน้ำหนักนะครับโอ้โหดู
นี่อันนี้เอาซะหน่อยเอาซะ
เนี่ย
โอ้โห
หน่อย มันดกเหลือเกิน
ดกมากคุณผู้ชมหมามุ้ยอินเดียนะครับพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ตอนนี้โลละ100แต่ว่าช่วงเนี้ยช่วงผ่าเนี่ยรับซื้ออยู่ที่250 บาท ต่อกิโลนะ
ต่อกิโล
3 ไร่ ไม่ท่านด็อกเตอร์การันตีว่าไร่หนึ่ง500
300,000 300,000ดูเฉลี่ย
โลขึ้นก็ประมาณไร่ละ100,000 กว่าบาทโอ้โห
ครับผม
เข้าทางไลน์ไหนพี่อยากโชว์อ่ะปะเชิญที่สวนครับ
ถั่วดาว
พี่คนไปไหนอ่ะฝั่งพี่คนไปไหนอ่ะมา
มาที่สวนมา
อันนี้ก็เป็นชุดอ๋อนี่ผสมนะ
มันจะออกมัน
ก็จะเป็นไปเรื่อยๆเนี่ย
เป็นเรื่อยๆใช่ไหมครับพี่
ฮะ
ครับผมอ๋อ
มันจะออกมันนะ
ครับผม
ไม่ทดสอบแล้วใช่ไหมมัน
ที่เป็นก่อนเราที่ย่นๆเมื่อกี้เราก็เก็บไปเรื่อย
อ๋ออันนี้พี่เก็บได้เหรอพี่
อ้าว ไอ้
ๆยังจ้ะยัง
อ๋อก็คือว่าอ๋อบางทีมันขึ้นมาที่มันเหี่ยวๆย่นก็
แล้วนั่นเอาไปฝากอยู่ที่บ้านหนึ่งสองสามกระปุกไอ้
จ้ะ
เก็บ
นี่เขาใส่
จะเริ่ม
อย่างนี้
แคปซูลแล้ว
เก็บได้
แล้วไป
โอ้นั่นก็หมด
แล้ว
ปอกอย่างนี้ป่ะ
แล้วเนาะ
ตากแดดแล้วบางทีฝักเขาก็แตกแล้วก็แกะออกง่ายๆ
ตากทั้งเม็ดใช่ป่ะ อ๋อนะครับปรับแตกง่ายๆครับผมอันนี้คืออะไรครับพี่
ถั่วดาวอิน
อันนี้
อ๋อนี่ถั่วดาวอินคาแต่มีของมันอยู่ตรงนั้นใช่ป่ะ
ไอ้ตัวนี้กินใบสดได้
อันนี้ลองดู
อย่างเงี้ย
นี่คือถั่วดาวอินคา
จ้ะ
นะครับกินสดนะโอ้ยคุณผู้ชมฮะอันนี้พี่ผสมถั่วดาวอินคาด้วยเนาะ
เอาไปผัดกินได้
นะครับผม นะฮะไร่เขาเรียกว่า500โลฮะใช้โซโบกินคุณเขียวนะฮะของเราฮิวมิพัทของเรานะครับผมนะลองไปดูถั่วดาวอินคาตรงไหนพี่ เริ่มมีตรงนี้นะเดี๋ยวลองไปแล้วค่อย
มี
ละไป
ตลอดไปนู่นเลย
อ๋อนะฮะก็คือตอนนี้ผสมแล้วเนาะ คือปลูกแซมแล้วใช่ไหม
ปลูกแถวเดียวกัน
ถั่วดาวอินคาอย่างเงี้ยปลูกยากไหมพี่อันนี้เศรษฐกิจนี่คือตอนนี้โลเท่าไหร่ ถั่วดาวอินคา
ตอนนี้ถ้ากระเทาะเม็ดก็อยู่ที่60 บาท
อ๋อถั่วดาวปลูกยากไหม
ไม่ยากจ้ะ
ก็คือเหมือนกัน
แต่นี่คือปลูกครั้งเดียว
หมายคือว่าปลูกครั้งเดียว
จ้ะ
แล้วอยู่
ได้
ได้กี่ปี ยาว
40-50 ปี
อยู่ได้ยาวนาน
เฮ้ย เอาละเข้าใจความหมายแล้ว
15 ถึง 40 ปีถ้ารักษาดี
เข้าใจ
45 อยู่ที่เราบำรุง
ความหมายแล้ว หมามุ้ย ก็คือประมาณ5 เดือนเก็บแล้วก็ปลูกใหม่
ค่ะ
โลละ250ถั่วดาวอินคาราคาจะถูกลงไม่ถูกสิดีกว่ายางพาราอีก
ใบก็ขายได้
ใบขายได้
ใบขายไปทำอะไรฮะ
ไปหั่นเป็นใบชาจ้ะ
ทำชา
อ๋อเป็นชาต้ม
ค่ะ
ใบมีคุณภาพนะครับผมพอเป็นเม็ดมาปุ๊บก็กระเทาะโลละ60 บาท
จ้ะ
แต่ปลูกครั้งเดียวอยู่ได้
50 ปีจ้ะ
50 ปีโอ้โลละ60 บาทไม่ต้องปลูกยางมาปลูกไอ้นี่แล้ว เห็นชัดๆเลยคุณผู้ชมยาง 3-4 บาททะเลาะกันตาย
ใช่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 
นะถูกไหมพี่
ใช่
โอ้นี่ฮะทำก่อนรวยก่อนดูแลไม่ยากเลย
จ้ะ
ใช้คุณเขียวฉีดเหมือนกัน
จ้ะ
โอ้โหนะฮะนี่คือตุ่มนี่คือเม็ด
ดอก
ดอกเขา
อ๋อดอกแล้วมันจะเป็นดอกก่อนใช่ไหม
ค่ะเป็นดอกแบบนี้ช่วงนี้จะเป็นฝักจ้ะเนี่ยฝักจะเป็น
อ๋อ เดี๋ยวเดินไปดูนะจะมีให้ดูเนาะ
มี
นะครับผมนี่คือถั่วดาวอินคานะโลละ60 บาทปลูกเยอะไหมครับพี่
ต้นแรกอะเป็นฝักแล้วนะต้นแรก
กี่ไร่ ประมาณ 5 ไร่
ดาวอีกคานะ
5 ไร่
5 ไร่
5 ไร่ ไร่หนึ่งได้ประมาณกี่โลพี่เฉลี่ยแล้ว
เพิ่งปลูกยังไม่ได้เก็บจ้ะ
มีสถิติไหม เอาเพิ่งปลูกใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรผมมองว่าโลละ60 บาทอ่ะมันดีกว่ายางพาราไม่ต้องไปนั่งกรีดเช้าเย็นนี้รออย่างเดียวแล้วก็อยู่
พอดีปีนี้ฝนแรงก็เลย
ร้อนมันแห้ง
ไม่ค่อยออกลูกเท่าไหร่
มันชะงักหน่อยนึง
ครับก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามันอยู่ได้นานไง
จ้ะ แต่เราก็
อยู่ได้นาน
อันนี้มันเป็นครั้งแรกไง
บำรุงฉีดปุ๋ยไปก็
ถ้าเท่าที่ผมรู้มาที่เขาเก็บนะมัน
ครับ
170ต้นอ่ะเขาเก็บครั้งแรกเห็นว่าได้ตั้ง3 ตัน
ไปอะไรเนาะไม่มีอะไรนะตามพี่สวนไปครับโอ้โหฮะคุณผู้ชมใครที่ดูรายการอยู่นอกจากมีอินทผลัมทองคำแล้ว
อยู่ข้างหน้า
โอ้โห
นะครับเรามีถั่วดาวอินคาแล้วก็หมามุ้ยอินเดีย
ฝักถั่วดาวอินค่ะ จ้ะ
เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่โอ้
เนี่ยจ้ะ
มีถั่วดาวอีกคา
โหเป็นอย่างนี้เนาะวิธีเขากินสดๆได้ไหมพี่หรือว่ากินเป็นถั่วเลยปะมันเม็ดมันเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูกัน
เม็ดก็คล้ายๆหมามุย
จะได้เห็น อ๋อก็คือแกะมาเป็นเม็ดแต่ว่า
แกะ จ้ะ
อ๋อ1 เม็ดก็คือได้5ถูกปะ1ฝักใช่ปะ1ฝัก1ฝักได้5 เม็ด
จ้ะ
จะเป็นแฉก
จ้ะ
เป็นแฉกอ๋อนี่ฮะ
ละเม็ด
ต้องรอสุกสี
ถั่วดาวอินคา
ต้องรอแห้งก่อน
ดำนู่นน่ะรอแห้งฝักแห้งอยู่ในบ้านมี
รอแห้ง
เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าฝักแค่ไหนนี่คือถั่วดาวอินคานะครับคุณผู้ชมนะครับโอ้โหนะฮะฝักก็คือ ก็คล้ายๆหมามุ้ยแหละโลละ60 บาทแต่ข้อดีอยู่ได้50 ปี
จ้ะ
ดูแลอย่างเดียวฉีดอีเขียวไปเรื่อยๆโอ้ต่างกันนะ
ต่างกัน
โอ้โหเราไม่ต้องดูแลยากโอ้โหฮะเงินทั้งนั้นเลยอันนี้คือสวยอันนี้ถือว่าดีไหมพี่ใช้คุณเขียวฉีดแล้วคือน้ำป่าดมนะ
ก็ดีค่ะ จะ
เหมือนเดิม
ถอดยอดออกมาใหม่จะงาม
โอ้นี่เห็นไหม มันนี่คือดอกมันเท่านี้ป่ะพี่หรือว่าใหญ่กว่านี้
ดอกใหญ่กว่านี้จ้ะ
ดอกใหญ่กว่านี้เดี๋ยวลองดูเผื่อเจอ
อันนี้มันแรงจัดมันแรงจัด
โอ้โห
ฝนเพิ่งลงมาได้เดือนกว่าๆเอง
นี่คือกำลังบอกว่าใช้คุณเขียวช่วยประคองช่วงผ่าแล้งใช่ไหม
ใช่ใช่
จ้ะ
ก็ยังรอดอันนี้นะคุณผู้ชมนะ
รอดเพราะคุณเกียรติ
ทั้งถั่วดาวอินคา ทั้งหมามุ้ยอินเดีย หน้าแล้งเรารู้อยู่แล้ว4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหน้ำตาแทบไหลใช้คุณเขียวฉีด15 วันฉีดทีเนี่ย
รดน้ำ
อยู่ได้
อยู่ได้เห็นไหม
ร้อนอ่ะเนาะดอก
อยู่ได้เลยนะคุณผู้ชมง่ายๆอยู่ได้อะแล้วดูเราดูตอนนี้5 ปี10 ปี20 ปีนะโอ้โหนี่ดำพึ่มเลยนะโอ้เงินทางนั้นเลยคุณผู้ชม
เงินทั้งนั้น
ไม่น่าเชื่อเราละ60 บาท ใครมีพื้นที่ไร่2ไร่ทำเธอคุณผู้ชมนะผสมผสาน น่าสนใจมาก
เขียวนี่มันแรงยังไงมันก็เหมือนทำให้สดอยู่ตลอดนะ
ครับ
มันรู้สึกว่ามันทนแรงมาก
นี่ไง
ถ้าฉีดอีเขียวเข้าไปเนี่ย
ครับไม่ต้องกลัวแรงเหมือนเราฉีดน้ำใช่ไหมฉีดสารอาหาร
ชะลอไม่ให้แกนได้ ไม่ว่าอ้อยไม่ว่าอะไรนะสังเกตดู
ครับ
ที่ผมไปฉีดอ้อยอ่ะมันไม่แกนนะ
ครับ
มันขนาดแรงฝนไม่มีมันก็ยังมันก็โตไปเรื่อย
ๆมันก็ไปของมันได้นะฮะแล้วดินดีนะสังเกตไหมดินไม่เหนียวนะเรามานี่เราเหยียบรู้เลยเนี่ยใส่รองเท้ามาแต่ละคนเนี่ยนะ
เขาจะซุยดี
ดินซุยดีมาก นะครับมีลายไหนไหมครับด้านโน้นถั่วดาวอินคาตรงไหนฮะเยอะๆครับหรือว่ามาแซมไป
มีทุกที่ครับ
แซมไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวพี่สวนตรงไหนที่ฝักเยอะๆครับอยากเห็นอีกสักนิดนึงนะครับเพราะเพิ่งเริ่มถั่วดาวอินคา
เนี่ยมัน
นะฮะลองดูลายนี้ทีนะคุณผู้ชมนะ ก็ลงทุนเรื่องระบบน้ำหยดนิดนึงเนาะกำลังบอกว่าพืชสองอย่างนี้มันไปด้วยกันได้ถูกไหมมันไปด้วยกันได้นึกภาพบอกแล้วว่าทั้งสองอย่างเขาไปด้วยกันได้
บุ้ง
เมื่อมีก็เป็นเรื่องปกติครับ
ยอดใหม่จะสวย
ครับผมอ๋อแสดงว่าเก็บไปแล้วใช่ไหมผมเข้าใจแล้ว
เก็บใบจ้ะเก็บใบไปหั่น
โลเท่าไหร่เขาทำโอ้โหใบชาต้มนี่นะเขาขายยังไงพี่
ถุงเล็กๆส่งเขาถุงละ20 บาท
โอ้โห
ไปขาย30
โอ้โหตายแล้วพี่ก็ขายแต่ใบไม่ต้องขายเม็ดก็ได้ <laughs> กำลังบอกว่าเป็นเงินหมดนะนะเฉลี่ยแล้วอ่ะไอเนี่ยผมว่าไอเนี่ยสูสีกับไอหมามุ้ยนะอย่าลืมว่าเฉลี่ยแล้วนี่คือโล80นะให้รวมใบนะแล้วใบเก็บได้บ่อยเดือนนึงเก็บได้2 รอบ ถึงไหม
ได้ตลอด
เก็บได้ตลอด
เก็บได้ตลอด
อยู่ที่เขาสั่งอ่ะเขาสั่งมาแล้วก็เก็บใบแก่เนี่ยออกไป
ใบประมาณไหน
แต่วิธีการเก็บใบเว้นใบห้ามเก็บทุกใบเดี๋ยวมันจะไม่ออกดอกออกฝัก
อ๋อนี่เทคนิคนะ
เก็บ
ใบเว้นใบนะครับก็คือไม่ใช่โลภเอาซะหมดเลยใบขนาดไหนใบไซส์ไหน
ดูใบแก่
แข็งขนาดไหน
นี่จ้ะ
ประมาณนี้นะ โลละ20 บาท
ไม่ถุงละ20
ถุงละ20 บาทเฮ้ยผมว่าถุงเล็กๆนะผมว่ารายได้นี่ดีนะ เดือนหนึ่งเนี่ย
จ้ะ
เดือนหนึ่งเนี่ย เดือนหนึ่งนี่เฉลี่ยจะนี่ได้เยอะเลยนะจากใบนี่เยอะนะ เอากันว่าหากินกับใบส่วนเม็ดมันคือผลพลอยได้นะครับอย่างนี้กี่วันนะพี่ถึงจะเก็บได้ ประมาณเท่าไหร่
น่าจะอีกเดือน
ยกว่ามันแห้งอ่ะมันแห้ง
อีกเดือน
แล้วเขาจะเจ็บต้องแห้งที่สุด
แห้ง
แล้วก็เก็บไปเรื่อยอ่ะ
อ๋อ
มันแห้งแล้วก็เก็บไปเรื่อยไม่ต้องทุกข์ร้อนอะไรเพราะมันไม่ร่วง
ไม่เกินเดือนนึง
ไม่เกินเดือนหนึ่งโอ้โห
มันจะ
เพราะว่าถ้ามันสมบูรณ์จริงๆถ้าไม่แรงมันปลูกเนี่ยเดือนที่7มันจะเริ่มติดเดือนที่8เริ่มเก็บ
ครับผมนี่ผมกำลังตื่นเต้นกับ2อย่างนะเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจมากคุณผู้ชมนะครับผมอ่ะพี่สวนมาเรามาสรุปตรงนี้เนาะใช้คุณเขียว และผ่านหมด มันเป็นยังไงผ่านมันแตกยอดมันยังไงอ่ะพี่อธิบายให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงครับผม ครับ
ก็เดี๋ยวตรงนี้เนาะ
ครับผม
เมื่อ2 เดือนที่แล้วคือฝนแรงมากอากาศก็ร้อนเราก็วางสายน้ำหยดไป รดน้ำคือดินมันร้อนอ่ะ
ครับผม
มันก็ไม่งามอันนี้นี่พอฝนเพิ่งลงมาเมื่อเดือนที่แล้ว
ครับครับ
เขาก็ถอดยอดใหม่ก็ยอดจะเขียวสวย
ครับครับ นี่ฮะชัดเจนนี่คือใช้คุณเขียวก็คือใบแตกดี
จ้ะ
พอแตกเสร็จแล้วก็นะฮะมีรายได้จากใบแล้วก็เป็นเม็ด
มาพร้อม
ใบพร้อมดอกไงพอแตกมามันจะเป็นชุดๆใช่ไหมเป็นฉัตรของมันอ่ะแล้วก็ได้ผลผลิตนอกจากขายใบได้ก็เมล็ดก็ขายได้
ขายได้
ถั่วหมามุ้ยก็เหมือนกัน
มามุ้ยขายเมล็ดจ้ะ
ขายเมล็ดนะครับผมนะฮะก็เขาเรียกว่าใช้คุณเขียวแล้วผ่านหมดผ่านวิกฤตหน้าแล้งเนาะได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะดูฮะนี่ครับพี่ตรงกลางเลยฮะเป็นไงครับพี่เป็นคุณเขียวเป็นไงลองอธิบายว่ามันเป็นไงใช้แล้วเป็นไงบ้าง
มันใช้ถึงแรงมันก็ยังเขียวยังสดอยู่
ครับผม
ครับมันไม่ถึงกับแค่แกน พืชทุกอย่างนะที่
ฝักยาว
เคยใช้มา
ครับ
มันก็โอเค
ครับ
นี่ขนาดแรงนะเนี่ยมันยัง
ดูดีครับฝักสมบูรณ์นะเท่ากับกล่องไซส์ความยาวเขียวของเราเลยนะครับผมสุดยอดมากนะครับนี่คือเรื่องราวของอำเภอศรีเทพนะพี่สวนนะกับพี่อะไรนะครับผมพี่สนิทนะครับมาเปิดใจก็คือ ปลูกหมามุ้ยอีนเดียจากดรลองดูลองทำเปิดใจ3ไร่การันตีและได้เงินแน่ประมาณ 300,000 อ่ะ ปีหนึ่งปลูกได้ประมาณ3ครั้งจริงๆประมาณ4นั่นแหละเอาต่ำๆไว้
ต่ำๆ
ปีหนึ่งก็เฉลี่ยประมาณ 900,000 บาทแล้วก็มีรายได้จากถั่วดาวอินคาที่ใช้คุณเขียวที่ลดต้นทุนละนะครับคือใบ หั่นเป็นชากำลังเป็นที่นิยมขีดละประมาณ20 บาทเนาะตากแดดแห้งๆใช่ไหมขีดละ20 บาทคิดดูใบต้นหนึ่งใบเป็นร้อยหลายร้อยเลยดูเม็ดเงินแล้วก็เมล็ดขายโลละ60 บาท นะก็ดีเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่แล้วก็ใช้คุณเขียวซึ่งเป็นเขาเรียกว่าแปลง เกษตรที่ปลอดสารพิษสารเคมี นะครับไม่ใช้สารเคมีเลยนะ
ไม่ใช่
โอ้เยี่ยมมากนะฮะนี่ต้องยกนิ้วให้นะครับผมสุดยอดครับผมวันนี้นะขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณเขียว
เยี่ยม
คุณเขียว
เยี่ยม
คุณเขียว
เยี่ยม
เยี่ยมจริงจริงเย้
แสงแดดและมลภาวะตัวการที่ทำร้ายผิวเราในจะอายุที่มากขึ้นริ้วรอยที่ตามมาความหมองคล้ำทำให้ผิวเราเสื่อมสภาพปัญหาทั้งหมดนี้ป้องกันได้ด้วย Medas Anti Aging Cream ความลับของผิวสวยจากใต้ท้องทะเลลึก นวัตกรรมใหม่จากประเทศฝรั่งเศสที่สกัดจากแมงกระพรุนที่เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่สามารถย้อนวัยกลับสู่วัยหนุ่มสาวได้ด้วยตัวเองทำให้ผิวของเราสว่างกระจ่างใสไร้ริ้วรอยได้อย่างเป็นธรรมชาติมาไขความลับของผิวด้วย Medas Anti Aging Cream จากฝรั่งเศสใบหน้าขาวเด้งใสลดริ้วรอยชะลอวัยด้วยสเต็มเซลล์จากแมงกระพรุนใต้ท้องทะเลลึกโปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 3,500 บาทพิเศษ 3 กระปุกลดเหลือเพียง 7,500 บาทโทร 087-930-7822 086-027-1944 ID Line 084-671-5111 รับประกันเห็นผลตั้งแต่ใช้กระปุกแรก Medas Anti Aging Cream ความลับของผิวสวยจากใต้ท้องทะเลลึก